บรรยากาศชาวแคมป์ บรรยากาศชาวแคมป์นี่โอ้โหนี่ กิโดเรานี่
โดโดโดดิฟโดดิฟ
โดดิฟครับ นี่เดี๋ยวเราจะมาดู
น้ำน้ำต้องบริสุทธิ์หน่อย
อ่านี่
เฮ้ยอันนี้เปิดได้เหรอวะ
เปิดได้ เปิดอะไรอ่ะจะเปิดอะไร
ถือน้ำชา
เปิดได้ นี่มาดูนี่ อันนี้ drip drip ครั้ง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 ที่เท่าไหร่ครับเนี่ย
ครั้งแรกครับ
ครั้งแรกเลยโอ้โหเหมือนกับมืออาชีพนี่วิดีโอ
ครั้งแรก
นี่ บรรยากาศชาวแคมป์ครับนี่ เดี๋ยว
บรรยากาศชาวแคมป์ครับ
ชาวแคมป์ชาวแคมป์นี่เดี๋ยว
ร้อนชิบหายเลยเมื่อคืน
โคตรร้อนเลยนะ
บรรยากาศดีนะ แต่ร้อนแต่ผมผมเป็นคนแบบไม่ค่อยชอบหนาวผมก็เลยเฉยๆนี่
เอาแล้วน้องเห็นว่าออกมานอนข้างนอกไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยเห็นมันนอนกอดอยู่ตรงเนี้ย
น้องชาย
มันนอนฟังเพลงเนี้ยนอนไม่หลับ
มันนอนฟังเพลงมันนอนเฝ้าวิว
อืม
พอพี่ยุ้ย
นี่
นั่งหลับอยู่ตรงนี้
สองกันโตโน่นั่งนั่งคุยกัน
นี่ บรรยากาศชาวแคมป์นี่อันนี้ไข่แสงรีสอร์ท นี่
ยังไปที่สุด
เดี๋ยวไปติดตามกับผมได้ที่ตีใหญ่ตั้งแคมป์นะ
บรรยากาศชาวแคมป์ครับ
นี่อันนี้เดี๋ยวเราจะลงตีใหญ่ตั้งแคมป์นี่ แม่ง ผิดกับสวนผึ้งนะสวนผึ้งอากาศจะหนาวหนาว
อืมอากาศเย็นครับ
แต่นี่ แต่นี่ก็
แต่เราไม่ไปครับ
location ดีนะ
เราไปที่นี่มันเรามาที่นี่แทน
เออ location ดี
อากาศเย็นๆเราจะไม่ไปใช่ไหม เราจะไปร้อนๆ
ใช่
เดี๋ยวไปเริ่มโล
แทน
อืมเย็นๆไม่ไป ร้อน
เดี๋ยวว่านอนไม่ได้
นี่ดูขั้นตอน
ๆนี่ ดู แต่ก็บอกว่าที่นี่ยังได้ ฟาร์มฟินอีกระดับหนึ่งนะเนี่ยล่องแพล่องแก่ง นี่ นี่ครับ
เต็มเต็มตั้งต่อเลย
อุปกรณ์นี่
อ้าว
โต
นึกว่าไปทำอะไร
โตโน่ก็นอนไม่ได้เมื่อวานนี้
โอ้โห
โตโน่บอกโหบอกแล้วว่าเต็นท์เคชัวมันสำหรับหน้าหนาว
เฮ้ย
ไม่ใช่ลมมัน
ในกามีไหม ฮะ
ไปไหนแล้วอ่ะไม่เข้าห้องน้ำไม่ออกทีอ่ะ
ไม่รู้สึกเหรอออกไปแล้วออกไปนอนแล้ว
นี่มานอนอยู่เนี่ยยังเก่งหน้าแก่เนี่ย
แต่เขาก็ไม่ลืมนะ
นี่
ส่งหมอชนะมาเรียบร้อย
ส่งหอชนะ
จบแล้วเหรอ
นี่บรรยากาศชาวแคมป์
ไปแล้วเอาเยอะเอาปั๊มเต็นท์นะปั๊มเต็นท์
เคชัว เคชัว โอ้ เฮียเก่งอยู่ไหนเฮียเก่ง นี่ เป็นการ drip ครั้งแรกแต่ drip แบบมืออาชีพนะครับ
มือชีพอะไรกูคิดว่าเห็นมันจดมาเลย <laughs> มือชีพ
นี่
แก้วไปไหนเนี่ย
มาแล้ว
ไอ้เกงมึงมาดูวิดีโอหน่อย จะได้สักแก้ววะเนี่ย
อ้าวดูเอาแก้วมา
แก้วน้ำไปไหนเนี่ย
แก้วน้ำพี่โตของเรานี่
แค่หักไปแล้ว
นี่ ดิบไปดิบมาแค่หัก
แค่ด้วย
นี่ เดี๋ยว
เอากินกาแฟดำไม่อ้วน
อ่าเดี๋ยวดิบให้ด้วยนะดิบให้ด้วย
กาแฟดำไม่อ้วนเรียบร้อยเลย
นี่ อันนี้ อันนี้พี่โดรายละเอียดเยอะครับของผมนี่สบายมาก
กินกาแฟดำไม่อ้วนเดี๋ยวพุงเยิ้มหมดแล้ว
นี่
คนกินกาแฟดำ
อ้าวมา รายละเอียดไม่เยอะครับอันนี้ง่ายๆอ้าว
เดี๋ยว
พี่โตพี่โตพี่โตโน่ดิบให้หน่อย
มาแล้ว
ไม่ดิบมานานแล้ว
นี่นะสีทอง
อันนี้ นี่อันนี้ซื้อมาจากเซินเจิ้นยังไม่ดิบเลยเนี่ยดูดิ
ยอดเลย
สินค้าจากเซินเจิ้น อืม นี่โอ้โหเอาใครจะกินเนี่ย ไม่ต้องรายละเอียดเยอะมา นี่ เทไปเลยเดี๋ยวโตโน่ drip drip นี่ใช้ปริมาณกะเอามืออาชีพนี่นี่ต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้
อย่างเงี้ยวันสิบแก้ว
อย่างนี้ไว
วันสามแก้ว
อย่างนี้จะไว อ้าวมาแล้วพี่โตนี่
ก็อร่อยคนละแบบไง
นี่พี่โตนี่ครับมืออาชีพครับใช้กะเอา นี่เหมือนขายข้าวแกงอ่ะ คือมันช่างเป็นขีดขีดเสียเวลานี่ต้องตักลาดตักลาด
อร่อยเหมือนกันไม่กันใต้
นี่
เฮ้ย ตัวนี้อร่อยนะ ผมว่าตัวนี้ถือว่าใช้ได้นะ
อ้าวนี่ เดี๋ยวดูของ ของโต
มันเหมือนมันไม่มีรสขมอ่ะ มันมีออกเปรี้ยวแล้วก็
นี่ นี่มาแล้วครับนี่
จางๆเออ
บาริสต้าเขาเรียกบาริสต้าป่าวะกาแฟเนี่ย
บาริสต้า
บาริสต้านี่
ครบเลย
นี่ถ้าเกิดออกจากบอสนี่ไปก็คงจะไปเปิดร้านกาแฟบาริสต้า
กล่องนี้น่าจะเหยียบเหยียบหมื่นได้ไหมเนี่ยห้าหกพันต้องมีนะเนี่ย
หกพันหกพัน
โด โดบอกเอาให้สุด กูจะ นี่วัดถ้ำมณีวงศ์ อ๋อ ถ้ำมณีวงศ์
เดี๋ยวเอาใส่
ดูบรรยากาศภายในถ้ำวัดมณีวงศ์
ใส่มอน
ที่นครนายกนะครับ คนเยอะ
นี่เดี๋ยวเรายืนเรียงกันตรงนี้นี่
โอ้โห นี่ สวยงามตามท้องเรื่อง โอ้โห นี่ถ้ำมณีวงศ์ สาธุสาธุสาธุ
นี่แหละไม่ต้องเข้าไปใกล้แล้ว
ครับ
จุดเทียนที่ตะเกียงก่อนเลยนะครับ
ถ้ำมณีวงศ์ครับ วัดถ้ำมณี ถ้ำมณีวงศ์นะครับ โอ้ อลังการงานสร้าง อืม
ถ่ายรูปไหว้พระขอพรด้านในได้เลยนะครับผมหรือว่าจะร่วมทำบุญบริจาคข้าวสารให้เด็กผู้ยากไร้ได้
สี ถ้ำมณีวงศ์
มึงเข้าไปใหม่เลยมึงเข้าไปตรง
ถ้ำพญานาคนะวัดถ้ำมณีวงศ์ ใช่ไหมครับ ถ้ำมณีวงศ์ ภายในวัดถ้ำมณีวงศ์นะครับ